โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม NANE9 อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox อยู่กับแมป King Legacy นะครับผมวันนี้เราก็ จะมาฟาร์มเวลอีกแล้วนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับในการฟาร์มเวลเนี่ย ใครที่รออะไร car parking อ่ะเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเป็นรถแท็กซี่กันต่อก็แล้วกันนะ วันนี้เรามาฟาร์มเวลก่อนนะครับตอนนี้ผมเลเวล 2,350 นะครับผมจะไต่ไปถึง 2,400 นะครับผมโอเค แต่ผมไม่เล่นดาบนี้นะครับผมไม่เล่นดาบบิ๊กมัมนะครับผมมีดาบใหม่มานะครับผมเป็นดาบที่ rare ที่สุดในเกมนี้แล้วนะมั้งโอเค ก่อนที่เราจะไปดูดาบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคไปดู intro กันก่อนนะครับไป
Bass in your face.
โอเคครับเราก็ดูมาแล้วนะครับมาเราก็จะมาดูดาบกันเลยนะครับผม โอเคเอาดาบก่อน แตงแตงอู้ ดาบอะไรทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม ดาบอะไรเนาะนะครับผม นี่ครับผมก็ได้มายังไงเดี๋ยวผมจะบอกคลิปหน้านะครับใครอยากรู้ว่าผมได้มายังไงนะครับผมก็คอมเมนต์มานะครับผม โอเคผมจะบอกแบบไม่มีการโกหกสักนิดเลยว่าตีกี่ครั้งได้ ผมก็จะบอกให้เบิดเลยนะครับผมเดาๆ ประมาณ3ครั้งอ่ะ ประมาณ3อ่ะ3ขึ้นไปอ่ะ ไม่3ครั้งหรอก3ขึ้นไปอ่ะ โอเค ปะเราก็จะเอาดาบนี้แหละไปฟาร์มเวลนะครับผม โอเคปะเราก็ไปกันเลยนะครับผม โอเคครับเราก็วาร์ปมาแล้วนะ <laughs> ไม่ได้วาร์ปหรอก วิ่งมา <laughs> เฮ้ยบินมานะครับผม เมื่อกี้ผมลืมบินนะครับผมวิ่งมาโคตรไกลอ่ะ ผมลืมว่าผมมีผลบินได้อยู่นะครับผลแก๊สมันบินได้อยู่โอเค นี่ครับ ใครอยากรู้ว่าผมเอามาจากไหนเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับผม กดติดตามไว้ก่อนนะครับผม โอเคมาเรามาฟาร์มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมตี3ตัวแล้วผมจะ ตัดไปตัดไปแบบเหมือนเดิมนะที่ผมฟาร์มมามันก็ทำเหมือนนั้น โอ้ อะไรครับเนี่ย ตียากจริงๆ โอ้โห โคตรแรงอ่ะบอกเลยบอกตรง <laughs> แรงเกิน โอเค เดี๋ยวผมก็จะตัดแบบว่าไปถึงเวล 400 เลยมั้ง หรือยังไงเนี่ย400 เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ399 นะครับ หรือ 398 นะครับ โอเค ใกล้ๆถึง 400 เดี๋ยวผมจะตัดมานะครับ โอเค อัดมันโดนนะครับ ผมเลยต้องตัดนะครับผม โอเค ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เวล 2,400 แล้วนะครับผม โอเค มาวันนี้เรา เอ้ย วันนี้อะไรเหรอเราก็เวล 2,400 แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไปสุ่มผลปีศาจก่อนจะปิดคลิปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปหาตรงที่สุ่มกันก่อนนะครับผม <laughs> ว่ามันจะอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราบินไปดีกว่า โอเค เอาตรงนี้ดิ เมื่อกี้ผมคลิปแรกผมบอกว่าอะไรวะ ตอนเปิดคลิปผมบอกว่าอะไรวะ ออกไปทางไหนอะ ลืมไป ไปทางนี้ ผมบอกว่า อะไรวะ โอเค เดี๋ยวขอนึกก่อน ดูไปพลางๆก่อน เดี๋ยวขอนึกก่อน ผมบอกว่า บอกว่าอะไรวะ นึกก่อน ผมบอกว่าถ้าเวลถึง 1,397 ผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนี้ <laughs> ผมขี้เกียจมาถ่ายให้ดูนะครับ ผมเลยเอาแม่งตันเลยนะครับผม โอเค เอาแม่ง 2,400 ไปเลยนะครับผม โอเค นึกได้แล้วเมื่อกี้ มาเราก็จะมาสมผลปีศาจนะครับผม มันไปทางไหนวะ ไปทางนี้แหละ ผมว่า ดาบนี้ใครอยากรู้ว่าผมเอามา ผมได้กี่ครั้งได้นะครับผม ว่า อะไรผมได้เอามาอะไร ไอ้เหี้ยอะไร <laughs> โอ้ยเดี๋ยวว่าผมได้มายังไง ไอ้เหี้ย พูดเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคมา เราก็จะมาสุ่ม3ผลปิดฉากนะครับปิดคลิปสุ่มครับ3ผลปิดคลิปนะครับ ไป1ผล แอะไม่ได้ เอานี้ก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปลงดันใหม่ก็แล้วกันเอาใส่ ใช้เกียร์เจมไปเลย โอเคครับได้สีม่วงโอ้โหโชคดี โชคดีอะไรขนาดนี้ สายฟ้าโอเคสายฟ้าเก็บไว้ก่อนสายฟ้า มาผลสอง ผลสองได้อะไร เกลือ มาผลที่สาม ผลที่สามผลที่สามโอเคเกลือ โอเคได้ผลสายฟ้านะครับผม ผลล่องหน โอเคผลล่องหนกับผลอะไรเนี่ย ผลระเบิดโอเคทิ้งไปกับผลสายฟ้า ทิ้งไปนะครับผม โอเคใครอยากได้ก็มาเอาได้เลยนะครับเซิร์ฟวีของผมอ่ะ มาเอาเลยนะครับผม <laughs> ล้อเล่น ไม่มีใครเข้ามาได้หรอกเซิร์ฟวีของผมนะ ผมก็ล้อเล่นไปอย่างนั้นแหละใครอยากได้ก็เข้ามาเอานะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวขออีกผล เอาให้มันคุ้มไปอีกผล และเจมแค่อันเดียวเอาอีกผลไป เกลือ ผลเห็ด ผลเห็ดผลเห็ดดินจื้อโอเค ป่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย